ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะ กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกัน ให้ท่านั่งให้ถูกส่วน แล้วมันจะไม่ค่อยจะเมื่อย ขยับให้ดีทีเดียว ของใครของมันปรับให้ดีแล้วก็เริ่มต้นอย่างง่ายๆหลับตา เบาเบา พอสบายสบาย พอสบายสบายก็ให้สังเกตดู เราใช้เวลาสักหนึ่งนาทีนะสังเกต ทั้งท่านั่งทั้งการหลับตา การวางมือของเรา ที่ซ้อนกันนะ มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรามัน มันเกร็งมันตึงบ้างไหมเนี่ย ให้สังเกตสักนาทีนึงเนี่ย เพราะทุกส่วนของร่างกายต้องผ่อนคลาย จึงจะถูกหลักวิชา ต้องผ่อนคลาย ใจก็ต้องสบายเบิกบาน คำว่าสบายในที่นี้เนี่ย อาจจะยังไม่ถึงกับมีความสุข ที่เกิดจากสมาธิ แต่รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย ไม่สุขแต่ก็ไม่ทุกข์ มีสังเกต สำหรับ ผู้ที่ ทำมาตั้งนานก็ดีเนี่ยมันยังไม่ได้ผลสักที แล้วเพิ่งจะมาใหม่ก็จะได้ฝึกกันไปพร้อมๆกัน มาปรับปรุงแก้ไขวิธีการตรงเนี้ย เรายอมที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้งนะ เพราะว่าถ้าทำถูกวิธีแล้วมันง่าย สมาธิไม่ใช่ยากเกินไปนะ มัน อยู่ในระดับที่ ทุกคนสามารถทำได้ ยกเว้นคนมีความผิดปกติ ทางด้านจิตใจนั่นแหละ คนป่วย ไม่มีแขนไม่มีขานอนป่วยอยู่ยังทำได้ แต่เรามีทุกอย่างพร้อมแต่เราทำไม่ได้ แปลว่า เราคงยังทำไม่ถูกวิธีการไม่ถูกหลักวิชา เราต้องย้อนกลับมา เริ่มต้นใหม่ตรงนี้อย่างง่ายๆยอมกลับมา สู่จุดเริ่มต้น เหมือนเรามาเริ่ม ต้นการ ฝึก ใจให้หยุดนิ่งเพื่อใจเป็นสมาธิใหม่ๆและยอมตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกส่วนต้องผ่อนคลาย ตอนนี้เราได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่เราต้องการนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่แท้จริง แสงสว่างภายใน ดวงธรรมกายในกาย รวมถึง พระธรรมกายหรือพระรัตนตรัย มีอยู่ในตัวของเราหมด หนทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน เพื่อการ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ดับทุกข์ได้นั้น ก็ อยู่ในกลางตัวเรา นี่เราได้เรียนรู้กันมา ยาวนานกันแล้ว แต่ทำไมเราจึงยังทำไม่ได้ผลดี เท่าที่ควร ตรงนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาศึกษาดู ว่าเราได้ผ่อนคลาย ร่างกาย และจิตใจเนี่ย ครบถ้วนไหม หรือว่าสักแต่ว่านั่งๆไม่อย่างนั้นเอง เมื่อหลวงพ่อบอกว่าให้ผ่อนคลายให้หลับตาเบาๆแต่เราหลับตา ปีเลยปิดสนิท ไปบีบเปลือกตา กดลูกในตาลงไป เพื่อจะมองดูในท้อง แล้วจะเค้นภาพขึ้นมาเพื่อจะให้มันชัด เหมือนเราลืมตามองดู ภาพภายนอก พอเราอยากจะให้ชัดเราก็ต้องหยีหยีตานะ เราติดนิสัยตรงเนี้ย เราคงเข้าใจว่า เอาวิธีการอย่างเนี้ยมาใช้ ในการหาพระรัตนตรัยในตัว คงจะได้เหมือนกันมั้ง เพราะเราคิดเอาเองอย่างนี้แหละจ้า เราจึงเลื่อนการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะ ไปเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมาปรับวิธีการให้ถูกต้องนะลูกนะ มาปรับกันใหม่ วันเวลามันผ่านไปเนี่ย อายุเราเพิ่มขึ้น แต่ความสดชื่นของร่างกายเรามันลดลง ความแข็งแรงของร่างกายมันก็ลดลง เรามีเวลาเหลือกันอีกไม่มากแล้วนะมาปรับวิธีการกัน ได้เริ่มต้นแบบนักเรียนอนุบาลนี่แหละ เรายอมตนเป็นนักเรียนอนุบาลที่แท้จริง เหมือนนักเรียนอนุบาลที่อยู่ทางโลก ครูบาอาจารย์แนะนำให้ทำอะไรเราก็ทำกันไปอย่างนั้น ด้วยใจที่ innocent นี่ก็เช่นเดียวกัน เรามายอมตรงนี้กันสักนิดหนึ่งมาปรับ การนั่ง ปรับการวางมือ ปรับการวางเปลือกตา ปรับการวางใจ ใจที่เหมาะสมที่จะเข้าถึงธรรมนั้นน่ะ จะต้องไม่ผูกพันกับสิ่งใดๆทั้งสิ้น ในคนสัตว์สิ่งของมันต้องไม่ผูกพัน ที่เราได้ยินได้ฟังว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เราฟังกันจนชินแต่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริง ที่ท่านสอนไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นให้ปลดให้ปล่อยให้วาง เพราะไปผูกพันไปนึกถึง ในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลาย เป็นอย่างนี้ทุกสิ่งเนี่ยแม้แต่โลกใบนี้เนี่ย ไปผูกพันไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่มีประโยชน์ แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นมายาวนานตั้งแต่เราเกิดมาจน กระทั่งบัดนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์ มีความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นท่านถึงได้สอนให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ในคนในสัตว์สิ่งของ โลกใบนี้ยังถึง การจะต้องเสื่อมสลายด้วยกับวินาศ เนี่ยเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาเยอะ แม้ร่างกายของเรานี้ก็ จะต้องไปสู่จุดสลายสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านถึงสอนให้ปลดให้ปล่อยให้วาง วางแม้กระทั่ง ความคิดว่าเราจะต้องเอาให้ได้ อย่างจริงจัง และคาดหวังว่าวันนี้เราจะนั่งได้ดีกว่าเมื่อวาน ดีกว่าทุกๆวัน ความคิดชนิดนี้ แม้เป็นกุศลธรรมก็ไม่ควรคิดอีกเหมือนกัน ก็แปลว่า เราก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรไม่ว่าจะบวกหรือลบ ให้หยุดตรงกลางๆ แต่แม้เราหยุดตรงกลางๆเนี่ย แต่ความคิดมันก็ผ่านมาในใจตลอดเวลา เราก็ต้องใช้สองคำคือช่างมัน เราต้องยอมรับว่า ในชีวิตประจำวันทุกๆวันที่ผ่านมา เราเก็บประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นภาพ มันก็สั่งสมอยู่ในใจถึงคราวที่มันจะคลี่คลายเนี่ยมันก็จะฉายมาให้เราเห็นเป็นภาพ ถ้าหากว่าเราไปผูกพันกับมันมันก็ฟุ้งซ่าน ถ้าไปต่อต้านไม่ให้มันคิด มันก็อึดอัดมันก็ทุรนทุราย เพราะฉะนั้นให้ทำตัวเหมือนท่อน้ำเนี่ย ท่อน้ำคืออยู่เฉยๆปล่อยให้น้ำมันผ่านไป ท่อทานของใจกับเหมือนกันนะเราก็ ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นมันผ่านไป แล้วเราไม่ต้องไปคิดต่อเฉยๆทำเฉยๆกับมัน นิ่งๆเราได้รับคำแนะนำว่าให้นึกถึงบริกรรมนิมิต เพชรสักเม็ดหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็นึกไป แล้วก็ประคองใจด้วยสัมมาอรหังก็ทำไป ถึงจุดจุดหนึ่งเราไม่อยากจะภาวนาก็ไม่ต้องภาวนา ไม่อยากจะนึกถึงภาพอะไรก็ไม่ต้องไปนึก หรือนึกแล้วมันชัดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เห็นไหมจ๊ะก็ต้องทำอย่างง่ายๆอย่างนี้แหละ แต่เรามักจะฟังผ่านๆกันไป พอฟังผ่านเข้า ชีวิตเราก็ทุกข์ทรมานเหมือนนั่งฟรีกันไปทุกครั้ง เมื่อยฟรีนั่งฟรี ได้แต่ขันติบารมี เพราะฉะนั้นมันหมดเวลาที่เราจะต้องสูญเสียไปกับอย่างนั้นแล้ว เรามาปรับวิธีการใหม่เนี่ย ซึ่งก็ ไม่ได้มีอะไรใหม่บอกไปทุกครั้งที่เจอกันนะ นั่งให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มสบายสบาย ไม่ต้องไปควานหาอะไรในที่มืด ใจนิ่ง นิ่งเฉยๆ ให้ใจเนี่ยอยู่กับตัว มันแปลก ถ้าใจเนี่ยมาอยู่ภายในตัวของเรา กายมันจะเบามันจะโล่งมันจะโปร่งมันจะเบาสบาย แต่ถ้าใจไปนึกถึงสิ่งข้างนอก ไม่ว่าจะนึกถึงนกที่บินไปในอากาศ ตัวมันก็ไม่เบาเหมือนนก จะนึกเหมือนสำลี ปุยนุ่น ที่โดนแรงลมพัด แล้วมันล่องลอยไปบนท้องฟ้าในอากาศ กายมันก็ไม่เบา จะนึกถึงเมฆที่เลื่อนลอยไปบนท้องฟ้า มันก็ยังไม่เบาอยู่ดี นี่มันแปลกนะลูกนะ ไปนึกเรื่องข้างนอกเนี่ย ยากที่จะทำให้กายเบาและก็ใจเบา มันยากมาก เรื่องบินบินได้บนท้องฟ้า ไปนึก ยังไงกับมันก็ไม่เบา วิธีที่จะให้ใจเบาๆมันต้องเอาใจเรานะกลับมาอยู่กับตัว ให้ไปอยู่ในตัวของเราเนี่ย ตั้งแต่ปากช่องจมูก หัวตากลางกักศีรษะ เพดานปากช่องปากอาหารสำลัก กลางท้องระดับสะดือ หรือเนื้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะ ดีที่สุดคืออยู่ในกลางท้องนะนิ่งๆและอยู่ระดับนั้นไปเรื่อยๆ แล้วมันจะถูกส่วนของมันไปเอง เวลาถูกส่วนนี่มันก็จะมีปรากฏการณ์ขึ้นที่ร่างกาย คือตัวมันจะโล่ง โปร่งเบาสบาย แม้ยังไม่เห็นอะไรก็เป็นรางวัลสำหรับ การนั่ง ในแต่ละครั้ง แล้วเราก็จะมีความรู้สึกพึงพอใจ ว่าเออแม้ยังไม่เห็นอะไรก็รู้สึก เออนั่งแล้วดีเนี่ยมีรางวัล มันโล่งโปร่งเบาสบาย แต่เดิมในความรู้สึกของเราต้องฝืนต้องพยายามที่จะนั่งสมาธิ เพราะตั้งใจเอาไว้แล้วบ้าง รับปากกับพระอาจารย์ไว้บ้างอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่พอเราทำถูกวิธีการ แล้วได้ผลคือโล่งตัวโล่งโปร่งเบาสบาย ความสมัครใจหรืออยากจะนั่งมันจะเกิดขึ้นมาเอง มันจะมีความพึงพอใจว่าโอ้ดีจัง แล้วไม่คำนึงถึงเรื่องการเห็นแล้วล่ะพอถึงตรงนั้น เราอยากจะนั่ง นุ่มๆเบาๆไปนานๆ อยากจะนั่งนุ่มเบาๆไปนานๆก็ให้เราพึงพอใจในระดับนี้ไปก่อน แม้ไม่มีภาพอะไรให้เราเห็น แม้ไม่มีปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆให้เราดู แม้ได้ยินเพื่อน นักเรียนเขามีผลการปฏิบัติก้าวหน้ากว่านี้เนี่ย เราก็ ยังรักษา ความสงบของใจได้ ไม่เร่าร้อนนะ ยังสงบได้ อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา แล้วก็ฝึกให้ชำนาญให้ไปสู่จุดนี้บ่อยๆนิ่งนุ่มนาน นิ่งนุ่มนานขึ้น จนกระทั่งมันนิ่งแน่น แน่นในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอึดอัด แปลว่ามันนิ่งติดแน่นในตัว ในกลางกายมากเข้า และกายจะรู้สึกขยาย มันไม่เป็นของหยาบแล้ว มันเหมือนเป็นของละเอียดคล้ายๆเปลี่ยนจากของแข็งมาเป็นแก๊สแล้ว เป็นของเหลวเป็นแก๊สไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนสภาวะ โดยการนำใจมาหยุดนิ่งๆอย่างนี้ จากหยาบก็ไปสู่ ความละเอียด ไปเรื่อยๆเหมือนวัตถุจากของแข็งมาเป็นของเหลว จากของเหลวมาเป็นไอเป็นแก๊สอย่างนั้น แล้วเราก็ ฝึกไปเรื่อยๆนั่งนอนยืนเดินฝึกกันไป ฝึกกันไปเรื่อยๆมันก็มาถึงตรงนี้ได้เร็วขึ้น แล้วก็นานขึ้น จนกระทั่งถึงระดับที่เราเริ่มสัมผัส กระแสแห่งความสุขภายในเนี่ย ที่แตกต่างจากความเข้าใจว่าเป็นความสุขในภายนอก เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนทีเดียว กระแสความสุขนี้ก็จะยิ่งช่วยสร้าง แรงบันดาลใจ ให้เราอยากนั่งไว้อย่างนี้นานๆโดยไม่อิ่มไม่เบื่อเลยนะ เมื่อความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นคือไม่อิ่มไม่เบื่อต่อการนั่ง มันเป็นสัญญาณแล้วแหละ ว่าไม่ช้าเราจะเข้าถึงแสงสว่างภายใน จิตจะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ความสว่างจะเกิดขึ้น เป็นแสงสว่างภายในที่ นุ่มเนียนตาทีเดียว ละมุนใจ และจะทำให้เราเห็นภาพภายในขึ้น วับวับแวบแวบ เกิดขึ้นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายอย่างนั้นแหละ ซึ่ง เราก็ต้อง อย่าไปคิดอะไรมาก มาให้เห็นแล้วก็ดูไป หายก็ช่างมัน นี่ต้อง ทำความเข้าใจและจำทุกถ้อยคำนะลูกนะ มันจะได้ไม่ช้านะ มีมาให้เห็นตอนแสงสว่างเกิดขึ้นแวบหนึ่ง แล้วก็เฉยเฉย แวบมาแล้วก็แวบไปก็เฉยเฉย จะมาข้างหน้า ข้างๆข้างหลัง ข้างไหนก็ช่างเถิด เรานิ่งอยู่ตรงกลางท้องเราที่เดียว ไม่ต้องไปชำเลืองดู หรือหวงแหน ภาพนั้น ยิ่งหวงแหนก็ยิ่ง หนีหายไปเลย ใจเราจะต้องอยู่ที่เดียว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในกลางท้องนั้น เฉยๆมันก็แวบไปแวบมา แวบมาให้เห็นได้นานขึ้น นานขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเรามีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางเพิ่มขึ้น ไม่ช้าเราก็ จะควบคุมมันได้ เมื่อเราเป็นสารถีชั้นดีที่ควบคุมการขับรถ ใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าข้างหลังหรือหยุดนิ่งได้ จะควบคุมเหมือน ควบคุมม้าพยศเหมือนสัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆใจติดนิ่ง เดี๋ยวก็มีประสบการณ์ภายในใหม่ๆมาให้เราดู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากตอนช่วงแรกๆดังนั้นเรายอมตนของเราเป็นนักเรียนอนุบาล ทุกๆวัน ให้เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆละเอียดลุ่มลึกขึ้นไปตามลำดับ จะรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง คือสิ่งที่มีจริงอยู่แล้วเราก็จะได้เข้าถึง จะได้เข้าถึงภายใน นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องปรับปรุงตัว เพราะฉะนั้นในตอนช่วงนี้เนี่ย เราทดลองบทเรียน ที่หลวงพ่อได้ทบทวน ที่บอกกันไปทุกๆวันอาทิตย์ เรามาทบทวน และลองทำดู ทำดูอย่างสบายๆ ด้วยใจที่เบิกบาน ให้ใจใสๆอย่างนี้ จะได้เป็นทางมาแห่งความบริสุทธิ์ของเรา ความสุข แล้วก็ ธรรมจักขุและญาณทัศนะที่จะเกิดขึ้น